ไก่กรอบ Chicky Chic
ขวัญใจเด็กยุคนี้สุดๆ
ผมรู้เลย เพราะนี่คือหนึ่งร้านที่ใครผ่านแถวหน้าโรงเรียนต้องมีแวะซื้อกันบ้างอ่ะเพราะทีเด็ดของเขาเลย signature ขวัญใจวัยเด็กคือไก่ป๊อป สไปซี่ ป๊อบ ที่รสชาติติดปากตัวตึง กินคำเดียวเนี่ยดึงความทรงจำหลายๆอย่างกลับเข้ามาแบบว่า flashback สุดๆ feel แบบแย่งเพื่อนกินไก่ทอดอ่ะแต่ทุกวันนี้เขาก็เปลี่ยนเมนูขึ้นมาครับผมเพิ่มเติมอะไรหลายๆอย่างครับเช่นข้าวแบบเนี้ยข้าวยำไก่แซ่บ
ข้าวไก่กรอบซอสเผ็ดเกาหลี
ทอดใหม่ทำใหม่ทุกเมนูครับ เห็นเป็น kiosk แบบนี้ข้าวหอมมะลิหอมมาก ข้าวมาเป็นเม็ดไม่มีเละครับ มาเรามาลองชิมกันเลยดีกว่า
เริ่มต้นเด็กๆก็ชอบแล้วมันบดหน้ายิ้ม
เป็นเฟรนช์ฟรายหน้ารูปยิ้มจ้ะ จิ้มกับซอสชีส dip นี่โหตายไปเลยทีเดียว ส่วนตัวนี้ครับทีเด็ด signature ของทางร้าน
สไปซี่ป๊อปอร่อยแบบแตกต่างพริกโคตรโดดเด่น
จะผ่านไปกี่สิบปีตัวนี้รสชาติเหมือนเดิม
ส่วนใครเบื่อคลาสสิกลองลาบป๊อปดูครับจี๊ดจ๊าดเหมือนกัน
ไปต่อกันที่คาราเกะคอมโบคุกผงครับ
ในคลิปเราจะเป็นผงวิงแซบมาครับผมเผ็ดหน่อยๆเปรี้ยวนิดๆกำลังกิน
หนึ่งอย่างที่ไม่อยากให้พลาดคือข้าวยำไก่แซ่บสูตรเฉพาะของ Chicky Chic เท่านั้น อยากให้มาลองเองจะได้รู้ว่าความฟินมันเป็นยังไง สุดท้ายข้าวไก่กรอบซอสเผ็ดเกาหลีหวานเค็มกำลังดี
ตบท้ายด้วยน้ำองุ่นไซมัสแคทครับ แล้วก็ตัวพีชเลมอนเนดผมบอกเลยว่าสดชื่นต้านฝุ่น พี เอ็ม กำลังดีไปลุย